Kirine dayary สอง ตุลาคม วันสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้น มีการเริ่มต้นเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่สมัยยุคหิน ดำเนินเรื่อยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ทั้งผลิตอาหาร ผลิตสิ่งของเครื่องใช้ หรือแม้แต่ใช้แรงงานจากพวกมัน พูดได้ว่าการดำรงชีวิตของมนุษย์นั้นมิอาจตัดขาดการใช้ประโยชน์จากสัตว์เหล่านี้ได้เลย ฉะนั้นเราจึงควรปฏิบัติต่อพวกมันอย่างถูกต้องเหมาะสม คำนึงถึงการใช้ชีวิตของพวกมัน ไม่ใช้วิธีการเลี้ยงดูที่โหดร้ายทารุณ เพื่อที่จะตระหนักว่าสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารของเรา แต่พวกมันทั้งหลายต่างก็มีชีวิตจิตใจ และอาศัยอยู่ในโลกเล็กๆใบนี้ร่วมกันกับเรา อิตาดากิมัส ขอกินหน่อยนะน้องจ๋า งาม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  วันพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนั้นมาติดตามชมกันได้ Kirine dayary บายบาย จ้าแหนะ